จากนครเรียกว่าเป็นวันที่วันดีนะฤกษ์งามยามดีมากันที่สุราษฎร์กันมั่งค่ะ
ครับ มาปันปรือครับ ครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่า NBT South ของเรานั่นเองค่ะจัดงานทำบุญครบรอบการก่อตั้งสถานีเป็นปีที่ห้าสิบหกค่ะ แรกว่านี่ค่ะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่า NBT ของเรานั่นเองนายสุภพงษ์ชาวแลนด์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าได้เป็นประธานในพิธีบุญเนื่องในโอกาสวันครบรอบก่อตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT สุราษฎร์ครบรอบปีที่ห้าสิบหกประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยในช่วงเช้าค่ะนายสุภพงษ์ชาวแลนด์ก็นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ก็ประกอบพิธีสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นได้เข้าร่วมพิธีสงฆ์ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมใส่บาตรอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวนห้ารูปโดยมีนายณรงค์ลักษณ์กำจรประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายชยภัทวัฒน์ภัทรพหุศาสตร์ผอ NBT ของเรานั่นเองค่ะแล้วก็พร้อมด้วยนางสิริพรศรีสุวรรณผอสถานีวิทยุจังหวัดสุราษฎร์ธานีตัวแทนข้าราชการบำนาญข้าราชการเจ้าหน้าที่ได้รวมถวายสังฆทานภัตตาหารเพลพระสงฆ์ก็อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่า NBT สุราษฎร์ธานีนะครับเราเริ่มก่อตั้งกันมาและวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นหน่วยงานสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้ก้าวทันสถานการณ์ปัจจุบันสร้างการรับรู้ให้ประชาชนให้ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องรวดเร็วรอบด้านและก็ทันสมัยเข้าใจง่ายด้วยนะครับและก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างรัฐบาลและก็หน่วยงานของรัฐบาลกับประชาชนเป็นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยนะครับ อ่านะครับบรรยากาศเรียกว่านะ
ค่ะก็ถือว่าอิ่มบุญอิ่มใจก็คือเพื่อความเป็นสิริมงคลของผู้ปฏิบัติงานด้วยค่ะ
ครับผม ก็ถือว่าคน NBT สุราษฎร์และว่าก็รวมตัวกันรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่กันนะ
ค่ะ
รวมใจเป็นหนึ่งในการรวมทำบุญในโอกาสสำคัญ ห้าสิบหก ปีนะครับแล้วก็จะได้เดินหน้ากันต่อสำหรับการเผยแพร่ข่าวสารเทเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมปันนี้ต่อไปนะ
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
ครับผม